สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีก็จะพามาพบกับมีนปิง ในโมเมนต์ร่วมเปิดตัวแบรนด์มาร์คเจคอบด้วยลุคที่เก๋ เท่ หล่อ แนวสตรีท ที่เอ็มสเฟียร์ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณภาพและคลิปจากเพื่อนๆ ที่นำมาแบ่งปันด้วยนะคะ ช่วงนี้มีนปิงก็จะมีผลงานให้ชาวแอเรียได้รับชมอยู่เสมอ ทั้งซีรีส์ ละคร หรืองานอีเวนต์ต่างๆ และชาวแอเรียก็จะตามไปให้กำลังใจน้องๆอยู่เสมอ มารับชมโมเมนต์น่ารักของน้องๆ ในงานวันนี้กันค่ะ แค่มีนปิงเดินสวนกันและจ้องตากันเบาๆ รังสีความฟินก็แผ่กระจาย เรียกเสียงกรี๊ดจากแอเรียได้แล้ว ความเปลี่ยนกระเป๋ากันถือ น้องถือของพี่ พี่ถือของน้อง แต่ไม่ว่าจะถือใบไหนก็น่ารักไปหมด ในบางจังหวะที่นิชามองน้องปิงด้วยสายตาที่หวานฉ่ำแบบเอ็นดูสุดๆ ก็แฟน เอ้ย น้องน่ารักขนาดนี้ จะไม่ให้พี่หลุดโบ๊ะได้ยังไงล่ะ ชนกระเป๋าแบบน่ารักในฉบับของมีนปิงก็มา เก็บภาพหวานๆแบบโลกเอียงในแบบของนิชา ถ้าอยู่กับน้องก็มักจะโลกเอียงอยู่เสมอ ยาแก้คอเคล็ดคงต้องเข้าแล้วล่ะ ถ้าจะเอียงขนาดนี้ เมื่อน้องอ้อนขออังเปากับพี่ ทั้งสีหน้าและน้ำเสียง ทั้งท่าทางที่สุดแสนจะอ้อน แล้วนิชาจะไปไหนพ้นล่ะ ก็ควักให้น้องไปสิคะ เคยกัดใจที่ไหนกัน บ้านนี้ใครใหญ่คงเดากันไม่ยากใช่ไหมคะ เมื่อทำงานเสร็จความน่ารักของมีนปิงมักจะลา เอฟ ซี ก่อนเสมอ น่ารักและเป็นกันเองแบบนี้ จะไม่ให้แอเรียหลงรักทั้งคู่ได้ยังไงกัน ดีใจกับทั้งคู่ที่ถูกชาวโลกค้นพบความน่ารักมากยิ่งขึ้น แอเรียก็จะคอยเฝ้าดูและเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ตลอดไป